รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษนะคะค่ะช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้กล่าวแสดงความยินดีนะคะ ค่ะก็มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีเป็นลำดับแรกนะคะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ค่ะก็เป็นความก้าวหน้าอีกระดับหนึ่งนะคะ ค่ะ
ท่านรองผู้อำนวยการผู้ช่วยรองคณะครูลูกๆที่รักทุกคนครับวันนี้นอกจากจะเป็นวันดีนะอากาศดีวัน สิริมงคลอีกวันหนึ่งวันที่พวกเราภาคภูมิใจนะครับซึ่ง บุคลากรของเราแล้วก็ท่านเป็นระดับรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านมีความรู้ความสามารถนะครับสามารถที่ทำผลงานทางวิชาการแล้วก็เลื่อนนะเลื่อนวิทยาฐานะของท่านนะครับจากชำนาญการเป็น ชำนาญการพิเศษนะครับชำนาญการพิเศษซึ่งการที่จะคุณครูของนักเรียนก็ตามหรือท่านรองก็ตามท่านผู้ช่วยก็ตามแม้แต่ตัวผอ.ก็ตามนะครับจะได้ วิทยาฐานะตรงนี้ก็ถือว่ายากพอสมควรแต่ว่าท่านรองเดชาจันทร์อาภาสท่านได้เลื่อนวิทยาฐานะตรงนี้ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีของท่านสมกับผลงานของท่านสมกับ การที่ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะนะครับทุ่มเทให้กับโรงเรียนทุ่มเทให้กับลูกๆเพื่อให้ลูกๆนั้นเป็นเป็นเป็นคนดีนะครับ จบไปแล้วก็สามารถที่จะประกอบอาชีพแล้วก็ศึกษาต่อได้นี่คือผลงานของท่านรองเดชาจันทร์อาภาสนักเรียนครับคุณครูทุกท่านที่อยู่ใกล้ๆนักเรียนนั่นแหละนะครับแต่ละท่านก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับวิทยาของท่านก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับตามผลงานตั้งแต่ ชำนาญการชำนาญการพิเศษนะครับอายุเริ่มมากๆหน่อยก็เริ่มเป็นชำนาญการพิเศษนะครับต่อไปก็จะเป็นเชี่ยวชาญซึ่งเชี่ยวชาญนั้นโรงเรียนเรายังไม่มีแม้แต่ตัวผอ.เองก็ยังไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่คุณครูทุกท่าน เหมือนกันนะครับต่างกันแต่อายุต่างกันแต่วิทยาฐานะที่เหมือนกันก็คือคุณครูทุกท่านนั้นมีความตั้งใจจริงทุ่มเทเพื่อลูกๆทุกคน โดยปรารถนาที่จะให้ลูกๆทุกคนนั้น เป็นคนเก่งนะครับไม่ติดศูนย์ติดรอไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดนะครับจบไปแล้วสามารถสอบเรียนต่อในสถาบันที่ตนเองต้องการได้จบไปแล้วประกอบอาชีพที่มีรายได้สูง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 ตามที่ตนเองต้องการสำหรับ รองเดชาจันทร์อาภาสนั้นนะครับนอกจากครั้งนี้ได้ ชำนาญการพิเศษต่อไปนะครับก็หวังว่า จะเลื่อนตำแหน่งแล้วก็เลื่อนวิทยาฐานะเป็นเชี่ยวชาญในโอกาสต่อไปในนามของครอบครัวศรีธานีนะครับก็ประกอบไปด้วยคณะครูนักเรียนผู้ปกครองกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานก็ขอแสดงความยินดีกับท่านรองเดชาจันทร์อาภาสที่ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นชำนาญการพิเศษเชิญชวนครอบครัวศรีธานีเราแสดงความยินดีกับท่านรองครับ